สวัสดีครับ คนมักเกษตรครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งลูกหมูเนาะ หมูป่าครับพี่น้อง ลูกหมูแม่หมู มื้อนี้ก็ได้ต้นกล้วย ต้นบักใหญ่กล้วยหินครับ เอามาให้ มักหลายนะครับ นี่ก็รุ่นลูก ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ ลูกออกมื้อเดียวกัน สู้แม่โลด ไล่ๆ กัน จักลูกตัวใดเป็นตัวใดได้ป่ะเนี่ย แล้วแม่เขาก็เลี้ยงลูกดีทุกตัวครับ เนี่ย เต็มเลย เลี้ยงง่ายเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ อยากเอาไปเลี้ยงก็แวะมาสอบถามได้ครับ เลี้ยงง่าย หมูป่าหมูลูกผสม ตัวแม่ ตัวนี้นี่ป่าร้อยครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม่อร่อย อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ลูกผสมเหมยซาน อันนี้ใหญ่แน่ครับ โครงสร้างเพิ่นสิใหญ่แน่ เหมยซาน เขาก็เป็นหมูดำ นี่ครับ อันนี้ก็ข้าวนะครับ เป็นข้าวเจ้า ข้าวสารเฮานี่นะครับ เอาไปหุง ผสมฮำแหน่ ใส่กากน้ำตาลแหน่ครับ แล้วแต่วัตถุดิบเฮามี อันใดมีก็ใส่ กินหมดทุกอย่างก็โลดครับ บ่เลือก เลี้ยงง่ายครับ ตันโดนก็ออกลูก นี่ อีกซุ้มหนึ่งก็เล่นน้ำอยู่พี้ โอ้ มักน้ำ เต็มอยู่พี้ล่ะครับ คุณพ่อพันธุ์เพิ่นน่ะ โกโก้ เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง ผู้ใดมีเวลาว่างมีที่ก็ลองเบิ่งครับ ให้อาหารมื้อเดียวก็ได้ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าแล้วแต่เฮาสะดวก บ่ได้ให้แล้วให้มันเหลือกินบ่หวาดบ่ไหวพุ้นล่ะ เนี่ยครับ เนี่ย โอ้ ม่วนครับพี่น้อง มาเห็นมันหลายๆ กันม่วน มักคักต้นกล้วยเนี่ย คือกันคักกับหมูครับเนี่ย อันนี้นี่หมูป่าเลือดร้อยที่บ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง ตัวส่ำนี้ล่ะแม่มันน่ะ เนี่ย ต่างกันกับอีนตัวนี้บักคัก อันนี้มันลูกผสมเหมยซาน แม่มันเป็นเหมยซาน มันก็เลยใหญ่ได้แม่มัน ทั้งพ่อมันก็เหมยซานพร้อม อันนี้เขาเอามาทับกับพ่อเป็นหมูป่าครับ ตัวผู้พ่อพันธุ์เป็นหมูป่านะครับ ตกค่ำมาก็มาหาให้อาหารมื้อเดียวครับเนี่ย ให้ยามมื้อแลงแล้วเลยครับ แต่ว่ามันก็กินได้ตลอดนั่นแหละ ให้หลายก็ใหญ่เร็วครับอ้วนเร็ว อันนี้ก็โอ้รุ่นลูกมันก็นี่ใหญ่ขึ้นนี่ก็สิเลี้ยงบ่หวาดบ่ไหวพุ่นล่ะนี่ เอาไปแจกเพิ่นแหน่เอาไปขายแหน่ครับ